แต่ถ้าทำข้าวโพดร่องคู่นะครับ ระยะห่างที่น่าจะพอเหมาะพอดีก็คือระยะห่างระหว่างต้นก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 25 เซนไม่ต่ำกว่านี้นะครับ เราจะได้ข้าวโพดที่ฝักเสมอ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ลุงหนุ่ยจะพาเราทุกคน มาตามการปลูกข้าวโพดแบบร่องคู่ด้วยระบบน้ำหยดที่ปลูกหน้าแล้งกันต่อนะครับ ถ้าชมคลิปนี้แล้วลุงหนุ่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลุยกันครับ แปลงนี้ก็เป็นการปลูกแบบร่องคู่ ที่เราปลูกหน้าแล้งด้วยระบบน้ำหยดนะครับ จากที่ลุงหนุ่ยสอบถามมาแล้วก็คือเป็นพัน 9979C นะครับ ตอนนี้ก็มีอายุประมาณ 60 กว่าวันแล้วนะครับ เราจะสังเกตได้ที่ ช่อดอกนะครับ ก็จะแห้งแล้วนะครับ ช่อดอกแบบนี้ก็จะแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการผสมเพื่อสร้างเมล็ดก็น่าจะสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว แปลงนี้เป็นการปลูกแบบร่องคู่นะครับ ร่องคู่ ร่องคู่ก็คือ70 30 70 30 นะครับ วางสายน้ำหยดไว้ตรงกลางระหว่าง ช่อง 30 นะครับ ส่วน 70 ก็ปล่อยวางทิ้งไว้ การปลูกข้าวโพดหน้าแล้งนะครับลำต้นก็จะไม่สูงมาก ก็เนื่องด้วยสภาพอากาศที่มันร้อนนะครับ ก็จะทำให้ต้นไม่สูง แต่เดี๋ยวเราดูที่ขนาดฝักนะครับ 60 กว่าวันแล้วนะครับ นี่ขนาดฝักนะครับ ก็ถือว่าฝัก ใช้ได้เลยนะครับ ยิ่งมีระยะห่างๆนิดนึงฝักก็จะใหญ่ แล้วก็ส่วนที่รากนะครับ ก็ระบบค้ำจุนก็ เป็นรากค้ำจุนนะครับ ก็กันการโค่นล้ม เพราะว่าเราทำข้าวโพดหน้าแล้งนะครับ เสี่ยงกับพายุฤดูร้อนที่จะทำให้ข้าวโพดโค่นล้มได้ ลำต้นไม่สูงมากก็มีข้อดีด้วยครับ ตรงที่ว่า ถ้าเจอพายุ ก็จะได้ไม่ล้ม ระดับฝักก็จากพื้นมาก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรนะครับ จากพื้นดินขึ้นมาที่ระดับฝัก เดี๋ยวเราลุยเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ตอนนี้ขนาดฝักโดยทั่วไปนะครับ ถ้าระยะห่างดีๆนะครับ ไม่ถี่จนเกินไป แต่ถ้าถี่เกินไปขนาดฝักก็จะเล็กย่อมลงไปนะครับ แต่ก็มีฝักทุกต้นนะครับ ที่เรามาเข้าดูแถวนี้กันเลยนะครับ เข้าตรงช่วงร่องคู่ นี่อยู่ด้านริมนะครับก็ขนาดฝัก ช่อง30 เซนนะครับ ต้นไม่สูงมากนะครับ ก็เป็นขนาดฝัก60 กว่าวันนะครับ หลังจากนี้ไปเขาก็จะเพิ่มขนาดฝักแล้วก็ ขยายเมล็ดสร้างแป้งกันนะครับ แปลงนี้ให้ปุ๋ยมากับระบบน้ำหยดนะครับ เนี่ยครับ อย่างต้นนี้นะครับ มันจะถี่นะครับ ถี่มากๆนะครับ ก็จะให้ฝักนี้ใหญ่ จากลำต้นสมบูรณ์นะครับ ฝักนี้ ใกล้กันต้นจะเล็ก ฝักก็จะเล็กย่อมลงไปตามนะครับ แต่ถ้าทำข้าวโพดร่องคู่นะครับ ระยะห่างที่น่าจะพอเหมาะพอดีก็คือระยะห่างระหว่างต้นก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 25 เซนไม่ต่ำกว่านี้นะครับ เราจะได้ข้าวโพดที่ฝักเสมอ อย่างแถวริมๆนะครับ ที่ได้อากาศดีๆนะครับ ขนาดฝักก็จะใหญ่ ฝักก็จะใหญ่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดินด้วยนะครับ นี่ขนาดฝักนะครับ ขนาดฝักโดยเฉลี่ยทั่วๆไปนะครับ แปลงนี้นะครับ เนื่องจากอากาศร้อนจัดนะครับ ช่วงนี้เจ้าของแปลงก็จะให้น้ำ5 วันให้ครั้ง 5 วันให้ครั้งเลยนะครับ ก็เป็นภาพโดยรวม ทั่วไปของ พันธุ์ 9979 C ที่ปลูกแบบร่องคู่นะครับ ปลูกหน้าแล้ง เดี๋ยวหนูจะ ตามดูกันต่ออีกนะครับ ให้ผสม สมบูรณ์เมล็ดแข็งแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันอีกรอบหนึ่งว่า อย่าง ฝักเล็กๆประมาณนี้นะครับ เขาจะขยาย ใหญ่ขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ หรือว่าติดเมล็ดสุดหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลุงหนุ่ยก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้กับลุงหนุ่ย สวัสดีครับ